สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาทำ กบนะครับ กบยาง กบยางทรงนี้ครับ อันนี้เป็นโมของเรานะครับ หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ เราก็จะทำให้ออกมาเป็นตัวนี้นะครับ เอ่อ ตัวนี้ขนาดสี่เซน นี้ทรงกบนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำเลยนะเพื่อนๆ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา แล้วผมก็จะทำให้เพื่อนๆดูเลย ขั้นตอนแรกนะครับ เรามีโมแบบนี้ละ เราเก็บไปก่อนนะครับ พอเรามีโมอย่างนี้ละ อันดับสองเรามีน้ำยางครับ นี้เป็นน้ำยางขาวนะครับ อันนี้ทำตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ให้เพื่อให้เพื่อนๆ เอ่อ เข้าใจ ก็ต่อไปก็จะมี น้ำส้ม อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูนะครับ เราก็จะจุ่มขาวอย่างเงี้ย วิธีการจุ่มก็ จุ่มแบบนี้เลยครับ เคาะให้สะเด็ด ให้ไม่ไม่มีหยดเลยนะ เคาะไปเรื่อยๆเลยครับ อันนี้เมื่อกี้มันเลอะ เคาะแบบนี้เลยครับ แล้วก็มาจุ่ม น้ำส้ม อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ ไปเสียบทิ้งไว้ เราจะจุ่มแบบนี้ทั้งหมดห้ารอบนะครับ ก็มาต่อเลยนะครับ หลังจากที่เราไอ้จุ่มขาวไปแล้ว ที่จริงตัวนี้ผมจุ่มไปแค่สองรอบนะครับ ที่จริงมันต้องจุ่มประมาณทั้งหมดห้ารอบ แล้วมาดูพอเราจุ่มไปห้ารอบแล้ว แต่ตัวนี้ไม่ถึงห้านะ ต้องบอกเพื่อนๆก่อน มันจะเสียเวลานานเกินไป แล้วต่อไปเราจะใช้สี สีเหลืองนะครับ เหลือง เหลืองตัวนี้เลย เป็นเหลืองสะท้อนแสง ตัวสีก็นี่เลยครับ เป็นเหลืองสะท้อนแสงครับ หาซื้อใน แอปส้มได้ มาผสมกับน้ำยางใส และที่ขาดไม่ได้คือตัวนี้ครับ ฟองน้ำ ฟองน้ำแบบนี้ครับ เราใช้ จุ่มลงไปอย่างนี้ครับ มาทำแบบนี้ เอาให้รอบๆครับ แล้วก็พยายามซับให้มันเรียบๆหน่อย ทำให้มันเรียบๆ มันจะเป็นเหมือนผิว เอ่อ อะไรนะ เหมือนผิวมะ มะกรูดนะครับ เปลือก เปลือกมะกรูด อ่า ประมาณนี้ ตัวนี้ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดู มันก็อาจจะยังไม่สวยนะครับ ตัวนี้ เนี่ยประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ เวลาโดนแสงมันจะสวย พอเราได้อย่างนี้แล้วปุ๊บ สีต่อไปที่เราต้องใช้ก็คือสีส้มครับ สีส้มก็เหมือนกันครับ เป็นสีส้มสะท้อนแสงเหมือนกัน ความเข้มก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย อันนี้ก็จะเป็นสีส้มสะท้อนแสงนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ แต่หลังเหยื่อเราจะเหลือไว้ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย เพื่อเราจะได้ไว้ใส่สีส้ม ก็ทำลงไปอย่างนี้เลยครับ จิ้มลงไปอย่างนี้เลย อ่า หลังตรงกลางหลังให้มันเข้มๆหน่อย แล้วขอบขอบเราให้มันบางๆ บางๆอย่างนี้ครับ ประมาณนี้ครับ เราจะไปแบบเร็วๆเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป แล้วทีนี้สีต่อไป ก็จะเป็นสีดำนะครับ สีดำนี้ก็จะเป็นดำ สีดำ เอ่อ เขาเรียกดำอะคริลิกธรรมดานี่ครับ มาผสมกับยางใส เราจะทำตาเหยื่อนะครับ เราก็จะลงมาประมาณนี้เลยครับ จิ้มลงไปตรงๆเลย อยู่ประมาณนี้ครับ สองข้างเลยครับ แล้วก็ทิ้งให้มันแห้งสักพักหนึ่งครับ ก็มาต่อเลยนะครับ ตัวนี้ผมไม่ทำทิ้งไว้ละ พอตาเหยื่อเรา สีเราแห้งดีแล้ว เรา เรามาเริ่มเขียนตรงปากเหยื่อก่อนเลย ก็ใช้สีดำเหมือนเดิมครับ ก็ไม้ปลายแหลม เขียนมาตรงๆอย่างนี้เลยครับ น้ำยางก็ควรจะให้มันแบบไหล ไหลลื่นดีๆนะครับ มันจะได้เขียนสวยๆ ก็จะประมาณนี้สองเส้นประมาณนี้นะครับ เราก็จะทำกลมๆตรง ตรงกลางมันประมาณนี้ แต่ไม่ต้องให้มันกลมหรอกครับ ให้มันหยึกหยักหยึกหยักไป ไม่ต้องให้มันกลม มันไม่สวยครับแบบนั้น มันไม่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ข้างล่างเราก็ขีดยาวมาอย่างนี้เลย อันนี้ยางยางมัน ค่อนข้างข้นแล้ว มันเลยเขียนไม่ค่อยสวย ประมาณนี้เลยครับ แล้วตรงกลางหลังก็ประมาณนี้ตรงหลัง ขีดยาวลงไปเลย เพื่อนเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จุดจุดสามจุดครับ ตรงนี้ก็เราก็จะทำขีดแบบ เป็นเส้นหยักนะครับ แล้วก็จุดหน่อยก็ได้แล้วแต่เรา อ่าให้มันได้ประมาณนี้ครับสองข้างเลย ก็ทำอีก สองข้างเลยนะครับ มาครับหลังจากที่ผมเขียนไปแล้วนะครับเมื่อกี้ เขียนไปทั้งสองด้านแล้ว ขั้นตอนต่อไปครับสีที่เราจะใช้ก็คือสีเหลือง เหลืองนะครับ อันนี้เป็นเหลืองธรรมดาเลยเหลืองแบบ เอ่อไม่ใช่เหลืองเหลืองสะท้อนแสงนะครับเป็นสีเหลืองธรรมดา ที่ผสมกับยางใส เราก็จะมาจิ้มตาเหยื่อนะครับ หลังจากที่เราเขียนลายเสร็จ สวยไม่สวยก็มันจะขึ้นอยู่ที่ฝีมือของเพื่อนๆนะครับ วิธีการจิ้มตาเหยื่อนะครับ อันนี้เป็นตาดำเราใส่ตาดำไปก่อน เห็นไหมครับตาดำเราใส่ไปแล้ว เราก็มาจิ้มเหลืองลงไปครับ ใส่เหลืองเข้าไป ลงไปตรงๆครับไม่ต้องไปกดมันนะครับเห็นไหมครับ คือไม่ต้องกด เราพยายามสังเกตที่ ปลายไม้ของเราเนี่ยครับ แบบนี้ เอาลงไปตรงๆครับไม่ต้องไปกดมัน ให้มันเหลือขอบขอบดำไว้เห็นไหมครับมันจะมีขอบดำเหลือไว้ ตรงนี้เราก็จะทำเหมือนกัน ลงไปสักนิดหนึ่งครับ ประมาณนี้ครับ จำไว้นะครับว่า ตรงตาต้องเหลือขอบดำไว้นะครับ และเหลืองนี้เราไม่ใช้เป็นเหลือง สะท้อนแสงนะครับเราจะใช้เป็นเหลืองธรรมดาปกติ ก็เสียบทิ้งไว้ครับให้แห้งก่อน ก็ตัวนี้ผมได้ทำทิ้งไว้แล้วนะครับ ก็มาดูขั้นตอนต่อไปเลยเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน ต่อไปก็เราก็ใช้สีดำสีดำเหมือนเดิมเนี่ยครับ สีที่เราเขียนลายนะครับ ถ้าจะให้ดีต้องใช้ สีที่มันแบบ ไม่ข้นนะ เพราะว่าไอ้นี่ของผมมันข้นไป เนี่ย ดำมันก็เหมือนเดิมครับ เราจะสังเกตที่ปลายไม้ก่อนใช่ไหมมันจะประมาณนี้ ไม้ที่ผมใช้ก็เป็นคล้ายๆไม้ตะเกียบนี่ครับ เวลาจิ้มตาเหยื่อเราก็จะเหลือขอบเหลืองไว้ นี่ครับ จิ้มลงไปตรงๆอย่างเงี้ย แล้วพยายามให้มันเหลือขอบเหลืองไว้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลย ครับ เห็นไหมครับ มันจะ ดีกว่าที่แบบเราไปใส่ตาขาวกับตาดำอย่างเดียว มันจะมีเหลืองตัดดำครับ ก็จะสวยกว่า นี่ก็เป็นอันที่เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนทำรุ่นอื่นบ้าง รุ่นอื่นก็มีหลายรุ่นเลยนะครับ ที่ที่ผมทำไว้ เดี๋ยวผมให้ดู ครับ รุ่นอื่นก็จะมีหลายรุ่นเลย อย่างเช่นรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้ก็สวยนะครับ เป็น เอ่อกลับด้านรุ่นนี้ ก็จะมีทั้งสีส้ม มีสีส้มครับ แล้วก็จะมีรุ่น นี่ครับ รุ่นมังกรนะครับ เพื่อนๆก็ติดตามไว้ครับ เดี๋ยวผมจะมา แนะนำวิธีการทำอย่างตัวนี้ครับ นี่ก็เป็นกลับด้านนะครับ ขนาด สามจุดสาม เซน หรือเป็นพวกรุ่นอย่างนี้ครับ รุ่น ฟินิกซ์ ผมเรียกรุ่นฟินิกซ์นะครับ รุ่นหัวนก มีรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้ก็เหมือนกัน อันนี้กบยางเลื้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำเสร็จแล้ว ก็จะประมาณนี้ครับ อ่า แล้วก็รุ่น อันนี้เป็น กบยางงานชะโดครับตัวนี้ ตัวนี้ขนาด หกจุดห้า เซน ลายก็เหมือนกันครับ เหมือน เหมือนกับที่เราเขียนเมื่อกี้ แต่จะตัวใหญ่ตัวยาวกว่าครับ ก็มีหลายสีครับ มีสีม่วง สีส้ม อ่า สีชมพู สีเขียว สีเขียวน่าจะหมดไปแล้ว อย่างอย่างนี้ครับ ตัวนี้ก็ สามจุดห้า เหมือนกัน ยังไงเพื่อนๆชอบก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแนะนำ ที่การทำตัวไหนก็เพื่อนๆจะได้แบบ มีแจ้งเตือนเข้าไปหาเพื่อนๆ อันนี้ก็จระเข้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอเพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับที่รับชม